ในมุมมองของเรียกว่า power trade แล้วกัน เป็นการแลกเปลี่ยนพลังงาน หรือซื้อขายพลังงานในระหว่างภูมิภาคเนี่ย จริงๆในประเด็นนี้มันมีการริเริ่มมาน่าจะตั้งแต่ปี 1992 ประมาณ 30 กว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นรายงานของสำนักไหน เขาก็บอกว่าถ้ามีการ power trade หรือแลกเปลี่ยนพลังงานในภูมิภาคเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์สูงสุด มีการใช้พลังงานได้อย่างเต็มศักยภาพ แต่ที่ผ่านมาเท่าที่เห็นอาจจะยังไม่มีอะไรที่ออกมาเป็นรูปธรรมมากนัก มีการแค่ซื้อขายไฟที่มันข้ามระหว่างพรมแดนของประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่งเท่านั้น ก็มีคำถามเหมือนกันก็คือในโครงการซื้อไฟระหว่างลาวมาไทยลงไปที่มาเลเซียแล้วไปที่สิงคโปร์หรือว่าเขาเรียกว่า LTMS เนี่ยครับ มันก็เป็นโครงการที่ใกล้เคียงกับ step แรกของการซื้อขาย power trade ในภูมิภาคนี้ แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับยังกลับมาขอพิจารณาก่อนในประเด็นอะไรบางอย่าง ผมแค่มองว่าถ้าเราสามารถที่จะหารือร่วมกันกับประเทศเพื่อนบ้านในประเด็นนี้ได้ แต่มันก็คือความท้าทายมากๆ เพราะความมั่นคงของพลังงานในแต่ละประเทศเนี่ยตีความของความมั่นคงตรงนี้คืออะไร คือการที่เรา ผลิตไฟได้ด้วยตัวเอง หรือการที่ใช้พลังงานที่มาจากแหล่งที่เหมาะสมที่สุดถึงแม้ว่ามาจากประเทศอื่น